เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมท่านเลยนะครับผมวันนี้เนี่ยก็อยู่ผม Xzis เกมเช่นเคยนะครับวันนี้เนี่ยเราก็อยู่กันในเกมลายเกมเศรษฐีกันนะทุกคนวันนี้เนี่ยผมจะไปทำการซื้อจี้เครื่องรางนะครับ35 บาทเหมือนเคยนะทุกคนก็เดี๋ยวเราจะลองไปดูกันนะครับว่ามันจะได้จี้อะไรมานะครับทุกคนก็ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าอันนี้ก็เหมือนเดิมเลยเนาะผมก็อัดไว้ก่อนแล้วผมก็เพิ่งมาพากย์ใส่เสียงทีหลังนะครับ ก็เทศกาลอันนี้นะครับก็ลืมบอกทุกคนไปแล้วเลยว่าจากเทศกาลก่อนเนี่ยผมได้โคมาอยู่นะเดี๋ยวผมจะเอาคลิปมาลงนะครับแล้วก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะที่ผมแบบอัปเดตคลิปช้าเงี้ยต้องขออภัยด้วยนะครับเดี๋ยวครั้งหน้าเนี่ยผมจะพยายามอัปเดตให้มันไวขึ้นนะครับก็อันนี้ก็349 บาทเป็นแสงนะทุกคนแบบว่าสำหรับใครที่ได้ตัวละครมาแล้วเนี่ยเราก็สามารถเอาไปแลกซื้อแลกได้นะแต่อันนี้มันหมดไปแล้วนะทุกคนแต่เทศกาลใหม่มันก็เหมือนกันนะครับมันก็มีเหมือนกันเนาะก็อันนี้เดี๋ยวผมจะทำการให้ดูก่อนนะครับทุกคนเพราะว่ามันก็หมดแล้ว <laughs> ต้องขออภัยทุกคนที่ผมลงช้าด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราก็ ตัดไปตอนจังหวะที่ผมไปซื้อจี้แล้วก็สุ่มว่ามันได้จี้อะไรกันเลยแล้วกันนะครับทุกคนก็ก่อนไปดูคลิปเนี่ยผมก็ฝากทุกคนเนี่ยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ผมด้วยนะครับถ้ามีเสียงรบกวนเนี่ยผมก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับพอดีผมอยู่ข้างนอกไม่ได้อยู่ในบ้านนะทุกคนถ้ามีเสียงรบกวนต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็มาหน้าซื้อของเรานะครับทุกคนต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเราจะทำการทุกคนลืมบอกเลยว่ามันมีสติกเกอร์อันนี้ด้วยนะครับในตอนนี้เนี่ยเทศกาลอันนี้ก็มีเหมือนกันนะทุกคนจะมี1ดาว2ดาว3ดาวเหมือนกันนะครับก็35 บาทเหมือนกันนะเดี๋ยวคลิปหน้าผมมาซื้อให้ดูนะครับมาครับทุกคนก็ S บวกราคา35 บาทเดี๋ยวผมจะขอทำการตึงรูปภาพไว้ก่อนนะครับทุกคนก็คือจะอธิบายตรงนี้นิดนึงนะครับคือ S บวกเนี่ยที่ทุกคนเห็นนะครับคือมันไม่ได้ของในรูปภาพที่เราเห็นเนาะคือมันจะมีคำว่าและอื่นๆบอกอยู่นะครับคือมันจะได้อย่างอื่นแล้วนะครับทุกคนต้องเข้าใจตรงนี้ไว้ก่อนนะครับไปครับก็เดี๋ยวเราไปเริ่มซื้อกันเลยนะครับก็ซื้อเสร็จมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนก็เดี๋ยวเราทำการกดออกรูปบ้านมุมบนขวามือตรงนี้นะครับมันสามารถซื้อได้2ครั้งนะทุกคนแล้วก็กดออกมานะครับแล้วเราก็กดมาตรงคำว่ากล่องของขวัญตรงนี้แล้วจะอยู่คำว่าอีเวนต์อันที่มี3อันเนี่ยทุกคนเห็นไหม S บวก2อันนะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มเปิดกันเลยเดี๋ยวผมขอเปิดอันนี้ก่อนอันนี้ก็ไม่ได้อะไรเนาะก็เดี๋ยวเราไปเริ่มเปิด S บวกกันเลยนะครับทุกคนไปดูชิ้นแรกนะครับว่าจะได้เป็นอะไรของแพลตตินัมนั่นเองชิ้นแรกเราจะได้เป็นอะไรนะครับทุกคนผมรอลุ้นดีกว่าว่ามันจะได้เป็นอะไรทุกคนว่าได้เป็นอะไรครับ1 2 3เรียบร้อยกดเปิดแล้วนะทุกคน ก็ไปดูกันครับว่าจะได้เป็นอะไรจังหวะนี้ คนรถตำรวจจับก็บอกเลยนะครับว่ากากแต่สมัยเมื่อก่อนเนี่ยคือโหดมากสมัยนี้คือโคตรกากนะทุกคนไปชิ้นที่2เหมือนเดิมครับ ชิ้นที่2เราก็ไปสุ่มกันรอเหมือนเดิมนะครับทุกคนขอจี้ดีบ้างเหอะคนดูเอ้ยแม่งออกแต่จี้อะไรก็ไม่รู้ ไปครับ let's go เรียบร้อยครับทุกคนสมุดบัญชีแลกเปลี่ยนบอกเลยครับโคตรกากครับทุกคนก็คลิปก็มีแค่นี้นะทุกคนใครชอบใจคลิปนี้นะผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ผมด้วยนะครับสำหรับนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ